สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทั่วหน้ากันครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง วันนี้อยู่กันที่บ้านนาบัว เขตอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง ได้รับความไว้วางใจจาก พี่บุญมีครับกับคุณพี่วันลบ ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวัง วันนี้ติดตั้งท่อแรงดัน หน้าแปดรุ่นท็อปยาวเก้าเมตรสำหรับแท็กเตอร์นะครับวันนี้ใช้แท็กเตอร์ยันมาสามสิบห้าแรงเป็นต้นกำลังครับ ดูปลายน้ำด้วยกันนะครับ ออกมาพุ่งพุ่งประมาณนี้เลยเชียวครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงาม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สินค้าคุณภาพจะส่งทั่วไทยครับขอบคุณครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากพี่บุญมีได้รับความไว้วางใจจากพี่วันลบเสมอมาขอบคุณครับเยี่ยมครับ